คนเข้าสู่ฐานเรียบร้อยครับร้านขายห้างขายรถครับที่ออโต้นะครับโดยเสียคำผุยนะครับคำเพชรนะครับทางแบงนะครับทางแบงหลักเศร้านะครับนำดอกไม้ธูปเทียนตามกันไปเลยครับตามกันไปบอกกล่าวเจ้าที่
ขอขอบใจเด้อสร้างภาพคนรออากาศสาวสวยดอกมาถ่ายภาพต้องทางทีมงานและกรรมการเอาของทางไอ้น้องเจ้าหน้าที่โอเค
ทีมงานพีพีออโต้ครับ
เอาหลังจากบังที่สามผ่านไปบังที่สี่เข้ามาแทนที่เราเข้ามาแทนที่ตามลำดับเอา
ผู้ให้รูปให้รูปของไฟมาทางพีเร็วจะเป็นจะใช้บริการนะผู้ผู้เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเปิดไปขอทีมงานพีพีออโต้จงโชคดีสามสองหนึ่งไปสลับคิวไหนนะครับส่งตัวแทนมาบอกผมด้วย
อันนี้การสลับคิวการการ์ดระหว่างคิวที่สองกับที่สิบเก้าเจ้า
สิบเก้านี่หงคำนำโชคนะครับขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับใช่หรือไม่
แม่นบ่
อ่า
แต่ว่าในตาตารางของข้าน้อยนี่บ่มีรายชื่อบ่าบั้งไฟบั้งไฟแสนบั้งมนนดาวสนจันยืดถวายอาฟ้าถวายแผนในอันดับที่สองถัดต่อจากนี้นะก็คงจะเพื่อจะได้ลงทะเบียนขออนุญาตเด้อเสียเด้อเนาะทางเสียสำนักเจเวียนเอาเนาะอ่าซุ่มเพิ่นอยู่ใส่เนาะก็ได้ เพราะตอนนี้ทางทีมงานพลคดีเพิ่นก็กำลังจะลงเครื่องเนาะลงสุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยเนาะเพื่อจะได้ทำการบรรเลงความม่วนความซื่นในค่ำคืนของมื้อแลงพี่น้องกับทีมงานวงดนตรีใหญ่ลาน้อยมีไซตอนนี้เพิ่นก็ยังส่งบั้งไฟนะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะก็เป็นบั้งไฟแสน ເຊິ່ງຈະທຳການຈຸດເປັນອັນດັບທີສາມໃນມື້ນີ້ເນາະ ອ່າໃນນາມວົງດົນຕີຫຼານ້ອຍມີໄຊ ອ່າເຊິ່ງໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນຫຼືວ່າສະປອນເຊີໃຫຍ່ໂດຍເສຍສຳລານເຈ້ລຽນນັ້ນເອງເນາະ ອ່າເຊິ່ງມາຈາກອ່າບ້ານທ່າໂພເມືອງໄຊພູທອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ ບ້ານນາຫອຍປັງ ອ່າຈະໄດ້ມາຈຸດຖວາຍຟ້າຖວາຍແຜນສ່ຽງໂຊກສ່ຽງທາຍ ອ່າປະຈຳປີການປີນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ທາງອ່າອະນຸກຳມະການທາງອ່າຫ້າງຈຸດເພິ່ນພ້ອມແລ້ວຫຼືຍັງຫຼືຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຊາບເອົາໃຫ້ທາງອ່າຜູ້ຮັບຜິດຊອບໄດ້ຂຶ້ນນຳສະເໜີເຕີມເນາະໃນທາງດ້ານຄວາມພ້ອມທາງຫ້າງບັ້ງໄຟເດີເຈົ້າເດີ ອ່າສຽງບັນເລງເນາະຈາກທາງທີມງານລົດແຫ່ເພິ່ນອ່າເຂົ້າມາສ້າງສັນບັນຍາກາດຄ່ອນຂ້າງວ່າເຮັດໃຫ້ສຽງປະຊາສຳພັນພວກເຮົານີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າອາດຊິອ່າໄດ້ຍິນບໍ່ທົ່ວເຖິງເນາະ ກໍຂໍອະນຸຍາດກໍແລ້ວກັນເຈົ້າ
เอามาจอดในกองอำนวยการจักคันได้เว้าคักๆได้ก็ได้ ที่เพิ่นจังซี่มันสู่เครื่องเสียงเพิ่นเต้นบ่ได้เด้อบาด
อยากเห็นเจ้าของเลยเด้อเจ้าอยู่ที่ใจบ่ของตูโบ
ธรณีนะครับ สิ่งสถิตนะครับ สิ่งสถิตแห่งนี้นะครับ ขอมาเหตุสักหลักเมือง ลูกหลานในน้ำบั้งไฟแสนบังนี้มาจุดบูชาถวายแทน ขอให้การงานนะครับ โรงงานน้ำดื่มนะครับ แสงคำเจริญรุ่งเรืองนะครับ ต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเด้อ อ่ะโยโย่ยิงยิงบาทเนี่ย หลายขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป จีไปจี ระวังครับระวัง รถดับเพลิงนะครับ สแตนบายนะครับ รถดับเพลิง รถดับเพลิงมาจอดไว้ข้างทางนะ รถดับเพลิงนะ
เอาทุกคนขอให้มีความระมัดระวังกันแล้วกันเด้อ เอาแต่ผมสิบ่มีปัญหาพี่น้องเนาะ สำหรับแสงไฟ
ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว เจ้า ครับ บ่ต้องแล่นครับ บ่ต้องแล่นครับ บ่ต้องแล่นนะครับ ไปใต้วาแล่นเนี่ย หันหลัง หัน อย่าหันหลังแล่นนะครับ หันหน้าเข้ามานะครับ หันหน้าเข้ามาเบิ่ง เออ เหมือนเดิม นี่คืออุปสรรคในการขนย้ายบั้งไฟเฮานะครับ บั้งไฟมีอาการร้าวนะครับ
โอ้ ລິບເລີຍ ງາມອີ່ຫຼີລະ.
ขอให้ทีมงานเก๋าเลย เสียชาติจันทร์จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไป ครับ จี้ไว้ จี้ไว้ บ่มีเมฆนะครับ บ่มีฉากหลังนะครับ บ่มีจุดสัมผัสเลยนะครับ เป็นฝ้าพื้นๆ นะครับ จะฟ้าวเหมิดมวลง่ายเด้อ อาจารย์งอเฮา อาจารย์เด่นเฮา เพราะว่าฝ้ามันหลัวเหลือเกินนะครับ เหลี่ยมแมบ เหลี่ยมแมบมาเป็นจังหวะครับ
เอาประชาสัมพันธ์ตื่มเลยเนาะ บั้งที่สาม ห่างหากะแกมเลยเด้อ เสี่ยสำราญเนาะ วงดนตรีมีไส้ บั้งที่สามเกียมขึ้นห้าง แล้วก็ลำดับต่อมาบั้งที่สี่เนาะ ห้านขายรถพีพีออโต้ ร้อย ผู้เซ่เนาะ ถือว่าเตรียมแล้วเด้อ บั้งไฟเพิ่นเอาอยู่ไส แจ้งเพิ่นนำแน่
คือกันทางด้านความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ